ชนะ15แพ้5ครั้งครับ หัวหน้าคณะก็คือ ท่านคำบอล ปีนากาโนครับหรือว่าเสี่ยบอลนั่นเอง3ฟอร์มหลังก็มีชนะจอมแก่นที่101มีชนะยศนคร โรงเรียนกีฬายโสธรที่101แล้วก็ไปชนะหลังสุดไปชนะเพชรมรกตเกียรตินครยิมที่101ครับ วันนี้ความมั่นใจบอกว่า 100% ส่วนในเจ้ามุมน้ำเงินนี่ ฮ่องเต้สอเพชรปิยะ นี่เด็กชาย นัทกิตินนทนำครับอายุ12 ปี อยู่ที่บ้านหนองน้ำคำ ตำบลบึงหวาย บึงทรายครับตำบลบึงทรายอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนี่ หัวหน้าคณะก็คือท่านผอ.ปีดานนทนำ ชกมาแล้ว37 ครั้งชนะ29มีเสมอ1แพ้7ประเภทครบเครื่องครับคนนี้ ครบเครื่องเรื่องมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอก3ฟอร์มหลังก็มีชนะเพชรวีรศักดิ์สอสมานชัยที่สนามมวยเมกะไฟ ชนะเจริญเดชที่สนามมวยเมกะไฟ หลังสุดก็ไปชนะมา วันนี้ความมั่นใจ 100% พันสลบวยคนนี้บอกไว้ก่อน เคยใช้บริการกันมาแล้วหนหนึ่ง ถ้าผู้บรรยายจำไม่ผิดวันนั้นต่อยกันสนุกประเภทยอดการันตีความมันวันนั้น 50,000 บาท ผลแพ้ชนะผู้บรรยายอุบไว้ก่อนวันนี้โคจรมาเจอกันเนี่ยโอ้โห ประเภทติดตาคาใจ ภาษามวยเขาบอกว่าเยี่ยมยุทธสุดยอดปรบมือดังให้กับมวยคู่นี้ด้วยนะครับ
เรียกว่าคู่นี้ตามทวงหนี้กันนะครับใครเป็นหนี้ใครก็ชดใช้ เรียกว่าหนี้บนเวทีตามแบบฉบับกีฬามวยไทยประเภทมวยชกครับ กรรมการชาติชายอาทิตย์ตั้งให้กติกาบนเวที ตามกฎกติกาของมวยไทยทุกประการครับ
มุมแดงนี่ก็มี ท่านผอ.ปรีดานนทนำครับ มาถอดมงคลให้กับฮ่องเต้สอเพชรปิยะ ส่วนน้ำเงินในท่านสารวัตรหนึ่ง อยู่ในเครือและสังกัดของท่านครับจากอำเภอเมือง กาฬสินธุ์ครับ คาถาตัวไหนจะดีกว่ากันครับวันนี้ ท่านอาจารย์ท่านผอ.ปรีดาก็บอกว่า ได้มาจากหลังเขาพุนเดอร์มาท่านโอเคเอาให้สนุกนะลูกเอาให้สนุกสมราคาสมศักดิ์ศรี ยกที่หนึ่งครับ
ครับแฟนมวยที่รับชมมวยรุ่นเล็กอีกคู่หนึ่งประเภทเล็กดีรุ่นโต นะครับ แดงฮ่องเต้สอเพชรปิยะน้ำเงินบางกอกเพชรสิทธิเจทูลครับ นี่30 กิโลกรัม ครับ ประเภทหัวใจเกินร้อยและสปอย100%เต็มที่ น้ำเงินในปักชื่อกางเกงปังกรเพชร แล้วก็ทางด้านแดงนี่ฮ่องเต้ครับ สัดส่วนรูปร่างสันทัดโอ้ย นี่ครับสวนหน้าแข้ง เอาละครับ เล่นในเข้ามายกแรก เลือกทะเลาะจะเล่นในเร็วทางด้านของมังกรเพชร
มวยคนนี้ต่อยสองพักสองครับ มุมแดงนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกประเภท ฝีมือครบเครื่องครับจากเทือกเขาภูพานอำเภอเต่างอย ส่วนน้ำเงินนี่ลูกหลานนักชกจากตำบลกลางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ทีมงานของเสี่ยบอล มุมแดงนี่ประเภทฝีมือไอคิวครับส่วนน้ำเงินประเภทซ้ายเป็นอาวุธนำ เคยใช้บริการมาแล้วปลดยกที่หนึ่งครับ
ครับขอบคุณแฟนมวยครับได้ดูมวยดีๆวันนี้นะฮะ ทางด้านของ ท่านอาจารย์ชนะวุฒินะฮะพุทโธครับมอบความสุขให้แฟนมวยทั่ว ทั้งแดนเลยทีเดียวนะจะเป็น แฟนมวยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ครับ บางผู้บางคนอาจจะเคยเห็นรูปบอกว่าโอ้โหป้ายเต็มเลยทีเดียวทางด้านของอาจารย์ลิงหรือว่าทางด้านของอาจารย์ชนะวุฒิพุทโธนะครับถือว่าด้วยความเคารพฝากแฟนมวยนะฝากแฟนมวยครับถือว่าบุคคลผู้มีความตั้งใจที่จะส่งเสริมลูกหลานนะฮะมีความตั้งใจที่จะพัฒนา บ้านของเราให้เจริญรุ่งเรืองครับ เป็นลูกช้างส่วนหนึ่งของเจ้าปู่บัวขาวฝากไว้กับแฟนมวยพี่น้องชาว จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกๆท่านครับชนะวุฒิอุทโธชื่อนี้คุณมั่นใจครับ ต่อไปยกที่สองครับทางด้านของจานบอลครับเปิดตัวบักส้มโอหรือบักแตงโมเปิดตัวเลยครับ ยกสองครับ ยกที่สองครับ ชาติชายอาทิตย์ตั้ง สับมือบอกว่า พบนะ คุณภาพน้ำดีในทีมงานของสุนทรศรีวราบอกมายกมาจากทีมงานมวยดีวิถีไทย ยกดีมีแค่โอ้โห เข่าดอกนี้ โอ้โหครับทันเกม ทันเกมทันการคุณเข่ามาผมเสียบมา คุณแทงมาผมเสียบเอาดันมา โอ้ย ติดตรงมุมครับยกตีแน่นๆเลยทีเดียวทางด้านของมังกรเพชรครับเสียงอุ่นจากแฟนมวยที่ชอบ อัด ไม่ถอยครับทางด้านแดงฮ่องเต้สอเพชรปิยะ
โอ้โห วันนี้เจ้ามังกรเพชรนี่มา หลายอย่างครับวันนี้ อาวุธนำเมื่อแตะเมื่อไหร่เข้าออกเมื่อนั้นเลย
โอ้โห
ดูทางด้านฮ่องเต้จะเป็นยังไง โอ้โห ดูแล้วต้องดูกันยาวๆครับมวยคนนี้
เยี่ยมเมืองกาฬสินธุ์ครับนี่ทางด้านของมังกรเพชรฮ่องเต้สอเพชรปิยะ เดินลุยเข้าทางโอ้โห นะครับ
ยังเดินเข้าหาครับฮ่องเต้วางแข้งทีหนึ่ง สวนมาเหมือนกันครับ ที่ทางด้านมังกรเพชร หมด ยกที่สองครับ ขออนุญาตพระสนมวยคู่ต่อไป ปลายฟ้าสอแสงชัยแล้วก็ ตะเภาทองสิทธิ์เกษารุง ถ้ามีทุนการศึกษาก็ แจ้งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลย ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันช่วงของเดือนธันวาคม ส่งโปรแกรมการแข่งขันเพื่อประชาสัมพันธ์ให้บรรดาแฟนมวยได้ทราบ รอนิดนึงเดี๋ยวทีมงานพอรุ่งโรจน์ จะได้แจ้งให้บรรดาแฟนมวยขาจรขาประจำได้รับทราบครับ
เยอะเยอะครับส่งท้ายปีนี้เรียกว่าเป็นปีทองของมวยภูธรครับ โดยเฉพาะแฟนๆมวยที่ชื่นชอบของผลงานของอาจารย์ยุทธภูมิโอ้โหสุดยอดยิ่งใหญ่นะฮะ จองเลยครับวันที่ 21 ธันวาคมสนามมวยภูเขาไฟนะก็ถือว่าสุดยอดยิ่งใหญ่อีกรายการหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหลายๆรายการครับในช่วงปลายเดือนธันวาคมแล้วก็เดือนมกราคมปีหน้านะฮะแล้วก็อีกหลายๆรายการครับ
ใช่ครับอาจารย์ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าฮอตสุดๆแล้วครับวงการมวย ก็เหนือสิ่งอื่นใดคือผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังแรงใจพี่น้องคอมวยแฟนมวยไม่ว่าจะเป็นขาจรขาประจำ ก็ถือว่าสุดยอดครับวันนี้
นี่ครับ
ยังไงขอฝากบรรดาแฟนมวยอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยกสามครับน้องแตงโมนะฮะแตงโมพันธุ์ดีของเมือง กุฉินารายณ์เมืองบัวขาวครับแม่ทางด้านของอาจารย์บอลสุคนนี่ปลูกแตงโมพันธุ์ดีเยอะนะฮะ ลูกโตเต็มวัย
ยก ที่สามครับ
ยกสามครับ
เปิดเกมแล้วครับทางด้านฮ่องเต้โอ้โห เหลี่ยมนี้มังกรเพชรทำได้ดีเหมือนกัน วางคนละแข้งนะ วงในใส่มาเต็มสูบเต็มถังและยกสามลูกโดยเจ้าฮ่องเต้ไล่ขา แล้วก็เทไปทีนึง วางแข้งซ้ายสวนขึ้นมา มังกรเพชรตั้งรับตั้งหลักได้ไหม ดูจังหวะแข้งโอ้ยเข่าซ้าย มีศอกคอยแกมครับ เจ้าฮ่องเต้ว่ายังไงครับสวนมาทีนึงโอ้โห บอกไปเลยประเภทหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อย ต่อยแล้วได้บรรยากาศวางแข้งไปทีนึง มังกรเพชรวางแข้งซ้ายมาครึ่งแข้งครึ่งข้อโอ้โห โอ้โหฮ่องเต้มามันก็โอ้ย เวลาวางแล้วเห็นจังหวะโอ้โห
เพิ่งเดินทางมาถึงครึ่งทางครับยกสามอ้าวเข้าไป ลงมา ของฮ่องเต้โอ้โห สูงซ้ายโอ้ดันครับหลังจบเวทีกรรมการดันไว้ เอาละครับ ยกนี้มาเสียหลักเสียเหลี่ยมนี่ดันแต่ว่าเอา แต่ว่าเอาล้มได้ลุกได้สู้กันต่อ
วันนั้นกับวันนี้ มันจะแตกต่างกันยังไง มาในแข้งซ้ายสวนขึ้นมาครับ มังกรเพชรคอยเข้าเหลี่ยมเขาลายแล้วก็โอ้โห
ผ่านไปแล้ว3ยกครับขอบคุณแฟนมวยที่ร่วมครับในคิวมวยวันนี้ก็ทางด้านของอาจารย์ลิงนะฮะชนวุฒิอุทโธครับแฟนมวยไม่ได้โม้นะฮะก็ถือว่าของจริงมาให้แฟนมวยได้ชมกัน แล้วก็ของจริงมาโชว์กันชนวุฒิอุทโธครับแฟนมวยทั่วทุกถิ่นไทย ที่ไหนที่ไหนก็ต้อง ให้ความมั่นใจ กับแฟนมวยวันนี้ได้ดูความสุขอีกคู่ต่อไปปลายฟ้ากับตะเภาทองนะครับเลยไปถึงเพชรใหม่เพชรสมนึกกับโชคกำบุญเอเมนกับมังกรดำกิริสภาพพร้อมชมครับ
โดยเฉพาะคู่ต่อไปปลายฟ้ากับตะเภาทองแม่ยกยอดมาจากช่องทูโฟยูกันเลย ปลายฟ้าตะเภาทอง ของดีเมืองร้อยเอ็ดครับปลายฟ้านี่ตะเภาทองจากชัยภูมิ นี่ ใครๆไม่เป็นอุปสรรคแล้วครับ ประเภทชื่อเสียงในเมืองกรุงนี่ถือว่าดีทั้งคู่ครับคู่ต่อไป อยู่ในสภาพพร้อมชกด้วยเลย เดินทางมาถึงยกที
ยกที่สี่ครับ
่ 4ครับ
ป้ายบอกยกไม่มีแต่ว่าคนถือป้ายบอกมีครับบอกป้ายยกนะถือว่าทำหน้าที่ สืบ
ขอบคุณมากสาวโชว์ป้ายบอกว่ายกที่สี่ดูฉันด้วยอย่ายุบอย่าดูแต่ป้ายดูหนูด้วยนะจ๊ะ แม่ปรบมือให้กับสาวโชว์ป้ายบอกว่ายกที่สี่นะจ๊ะ
ทีมงานของซาวอินเตอร์เทนเมนต์บอกว่าเอาขอเป็นหน้าที่ของ สาวชูป้ายพิตตี้ที่สวย เอามาแล้วครับยกสี่ ยกที่มาแน่ๆครับ บอกว่ายกไหนดี บอกว่ายกสี่ก็เขาทำได้ทุกยกแหละครับนักมวยให้ทำได้โอ้โห ยืนซ้าย ทางด้านของฮ่องเต้แล้วก็ซ้ายมังกรเพชร ยังแรงดีทั้งคู่ครับฮ่องเต้มังกรเพชร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทีมงานของป๋าหำสอแสงชัยป๋าหำสอแสงชัยครับ เชิญที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด่วนเดี๋ยวนี้เลย ป๋าหำชุมแสงครับเชิญ
ยกสี่แล้วอัดเข้าไปครับเดิน โอ้โห ทางด้านแนวห้องเต้สอเพชรปิยะมีหลักเหลี่ยมมาเติมครับ ทางด้านของมังกรเพชรไม่ย่อย
โอ้โห ดูจังหวะไอ้ห้องเท่โอ้โห เหลี่ยมสุดท้ายนี่เป็นของมังกรเพชร ต้นยกกลางยกปลายยกแล้ว ทำได้เลยนะลูกทำได้ทำเลย วางแข้งซ้ายทีนึง มังกรเพชรวางโอ้ยสวนขึ้นมาแล้ว เนี่ยเขาลงหน้าก่อน ดูจังหวะมังกรเพชรนี่โอ้โหมาแข้งซ้าย หมด ยกที่สี่ครับ
ผ่านไปแล้ว4 ยกครับเหลืออีกยกหนึ่งครับยกที่ว่าจะตัดสินครับไม่แน่นะฮะเหมือนบางสิ่งบางอย่างครับในช่วงเทศกาลช่วงนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ แฟนๆมวยจากทั่วสารทิศครับนะฮะมาชมมวยแล้วก็ได้มีโอกาสกราบไหว้บนบานศาลกล่าวกับเจ้าปู่บัวขาวนะครับ มาบนบานศาลกล่าวกับเจ้าปู่บัวขาวขอพรในสิ่งที่ดีในช่วงปีใหม่
เราคงไม่ได้
นะครับ
ก็ขอพรต้อนรับปีใหม่แล้วครับอาจารย์
ไลฟ์สด ยาวๆนะครับก็คงใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาชมได้นะครับยังมีเวลานะครับ
ไงบรรดาแฟนมวยที่รบรักทุกท่านครับ ก็เชื่อแน่ว่าคอมวยเดินสาย
ยังอีกหลายคู่นะครับ
ขาจรขาประจำรายการข้อออกมาเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ อาจจะได้ไลฟ์สดอยู่จากคู่นี้และคู่ต่อไปอาจจะได้
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นี่
จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับที่ไลฟ์สดนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์อุดรขอนแก่นยโสธร สกลนครโอ้โห ถือว่ายาวครับ
ใครที่ยังไม่มาก็มาชมได้นะครับมวย
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ บรรดาแฟนมวยติดตามตรงนี้ได้เลย
ครับ
จัดยิ่งใหญ่นะครับ
วันนี้บรรยากาศเดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้ว
จัดยิ่งใหญ่นะครับ
ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเหมือนท่านชนวุฒิอวดโพสนับสนุนเหมือนรายการกันวันนี้โอ้โหรุ่นเล็กรุ่นเรา
โอ้ยคนมวยไม่ต้องถามแล้ว
สุดยอดครับ
นี่วันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆกล่าวขานไปนานเป็นแรมเดือนแน่นอนครับวันนี้
ลีลาสุดยอด
ยกสุดท้ายยกที่ห้า มุมแดงห้องเต้สอเพชรปิยะ จากอำเภอเต่างอยสกลนคร น้ำเงินมังกรเพชรสิทธิ์เกทูลจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ยกที่ห้ายกสุดท้าย
ยกที่5แล้วนะครับนี่เรามาดูก่อนนะครับยกที่5แล้ว
มาแล้วครับ เป็นมังกรเพชร เปลี่ยนเดินหลังจากที่ถอยมา2 3 4 ยกยกนี้เดินต่อย ซ้ายขวาเข้าไปต่อยซ้ายขวา นี่ทางด้านห้องเตะทักทายด้วยแข้งขวาโต้ตอบไปยกสูงสูงนั่นเหมือนกันครับ เอาละครับโอ้โห อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วครับ สู้เต็มที่ตีเต็มสูตรครับ ตามชั้นเชิงกีฬามวยไทยทุกประการมา มาแล้วครับ ระฆังยังไม่หมดดี อย่าไปหดหู่กับเรื่องการต่อยเอาสู้ มันมีมือที่จะชนะได้ครับสู้ โอ้เต็มที่ครับนะฮะยกสุดเยี่ยมสุดยอด
กรรมการชี้ขาดบนเวที รวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไปที่ นักมวยทางด้านมุมแดงครับฮ่องเต้ สอเพชรปิยะ เป็นฝ่ายย้ำแค้นอีกคนหนึ่ง ถือว่าท่านผอ.ปีดานี่ไปได้คาถาดีมาจริงๆไม่เป็นไรลูก คนแพ้ก็จะไปทอฝึกฝนต่ออนาคตอย่างไร นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทย มีแพ้มีชนะมีอภัย
ครับจารย์บอลเปิดคู่ต่อไปเลยครับเป็นคู่ปลายฟ้าครับกับพอครับ